สวัสดีนะครับ ทุกท่านอยู่กับผมช่องนัยโพธิ ชาแนลนะฮะตอนนี้ก็ทุกคนไปทำบ้านพี่แอนนะฮะ FC หลังจากพี่แอนอ่าเป็นผู้หญิงเนาะทำพวกนี้ไม่ค่อยเป็นนะฮะ FC
แมงกะพรุนนะคะ
นะครับ
กับอนิสรณ์มาช่วยนะคะ
ตอนนี้ก็
อ๋ออย่าเพิ่งเสร็จ
อ่ะ
มาอีกแล้วนายไปลงคลิปมาสิ
ขุดหลุม
เพิ่งไปลงคลิปมาใช่ไหมเนี่ย
อ่าที่เงียบๆไปอ่า
ไปลงคลิปมา
ไปทำธุระครับธุระครับ
ฮะ
เหรอ
ธุระครับผม
อ๋อ
เอ่อธุระ
ไปลงคลิปมาแล้วสิเนี่ย
ยังธุระธุระ
เหรอเอามาอีกแล้ว
ธุระ
อ่ะมาอีกแล้วครับช่องใหญ่ครับเอาไหนบอกว่าไหนบอกว่าจะปล่อยยางรั่วไงไอ้ให้มันรั่วให้มันรั่ว
โทษทีครับน้ำมันครับใจเย็นครับใจเย็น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 
นะ เออ ไหนไหนบอกว่าเป็นกฎไงบอกว่าให้เดินเอาให้ไม่ให้ใช้รถ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใช้ใช้รถนี่เอาเปรียบคนอื่นใช่ไหม
เอออย่าไป
เอาเปรียบคนอื่นคนที่ใช้รถอ่ะ
ขนาดขนาดคุณนายยังไม่จอดเลยทุกวันนี้
ผมผมต้องจอดนะ เพราะว่าผมเห็นใจคนที่ไม่มีรถ
ไม่มี วิ่งไม่ทัน
เออ ไม่ใช่อะไรมันเวลามันจะ
พี่พี่แมงกะพรุนอันนี้เราตัดเชือกออกเลยเนาะ เอาเชือกไปมัดกับเสาเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เออ
อ่าอ่าอ่าตัวนั้นก็ลงเสาหนึ่งใช่ไหม
เพราะตรงนั้นมันขุดไม่ได้มันมันขุดไม่ได้ไง
อ๋อคุณไม่ได้
อ๋ออันนี้ไม่ขุด อันนี้ใช้เชือกมัดไปนู่นเลย
ใช่มันต้องใส่เสาแล้วก็เอา
ค่ะไม่เอา
อ๋อมันมันเป็นคอนกรีต
เอาจากค้ำแล้วก็ดึงไปที่นู่นเลย
ไม่รัดเสาไง
อืม
ต้องต่อเสาเข็มไหมครับ
อืม
ให้มันยึดไว้น่ะ
อืม
เออ
ไหนไหนอันฝั่งนี้บ่
ใช่ครับ
ฝั่งนี้เอาเสาไฟเลยเนาะ
เออประมาณนั้นแหละ
ฮะ
คือเอาเสาค้ำเฉยๆแล้วก็เอาเชือกดึงยึดที่
ไม่เอาเอา
อ๋อ
ก็ต้องมีเสาอยู่แล้วครับ
ทำไมไม่ขุดเสาไปเลยอ่ะ
ปูน
มันมันมีปูนอยู่ตรงนั้นคุณนาย
ไม่เราก็อย่าขุดตรงปูนดิ
นี่คุณตรงนี้เหรอ
มันก็เอียงสิ
เออ
ฮะ
พี่แมงกะพรุนดันมาตรงนี้เลยงั้น
เออก็
มันก็เอียงไปเหรออย่างนั้นนะถ้าเอียงใช่ไหม
ไหนไหน
ไม่เป็นไรให้มันเอียง
แล้ว
เดี๋ยวไม่ต้องไปผูกกับเสา
ต้องต้องลองดึงมาพี่
อ่าอ่าเดี๋ยวให้เด็ดใส่ตรงนี้เหรอ
ผมว่าจะเอาเป็นรอยแล้วก็ดึงดึงตรงยึดเสาเลยมันก็แน่นไง
นี่ไงตรงนี้ได้นี่ ตรงนี้เนี่ย
อ่า มันมันมันมีระยะห่างที่แมงกะพรุนอาจจะต้องไปใส่
เนี่ยตรงนี้ได้อยู่
อืมก็ลอง
เออตรงนั้น
นี่เออเอาเอาเอา
มันก็เอียงก็ได้ไม่เป็นไรไม่เอียง
เออแล้วเอามันเห็นไม่มีปูนนี่ตรงนี้
อืมอืม
ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะคลิปนี้นะคะ
อีกสักหน่อยนึงก็พอ
พอนะไม่ต้องลึกหรอก
เออ มันมันดินมันแน่น
ดินมันแน่นละเพราะตัวนี้
อ๋อพี่นะคะนี่ค่ะก็มาช่วย
ขนาดขุดยังขุดยากเลย
อืม
ทำกันสาบด้านหน้านะคะนี่ค่ะและโอนะคะเอ่อแมงช่องแมงกะพรุนนะคะ
อันนี้เอาออกแล้วเนี่ย
แล้วก็พี่แดงนะคะเนี่ย
ติดตามด้วยนะครับติดตามช่องแมงกะพรุนด้วยนะครับ
คุณอนิสรณ์นะคะเนี่ยค่ะ
กดให้แล้วนะมานาขอบคุณ
ค่ะก็
กดติดตาม
ครับ
มาช่วยกันมาช่วยกันเนาะ
ด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะกัน
ได้เลยอันนี้ถมเลยเนาะ
ผมนะ
ผมเลย
ต้องเสียเมื่อกี้ผมติดตาม
มันจะสูงเกินไปหรือเปล่าดูก่อนลอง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 ดูก่อนมันจะสูงไปหรือเปล่าถ้าว่าสูงไปก็ตัด
ก็มันสูงกว่าอยู่แล้วมันสูงกว่าอยู่แล้ว
เออแล้วก็ตัดออก
เป็นไรโทษนะ
ดูก่อนมันจะสูงหรือเปล่าถ้ามันสูงก็ได้ตัดออก
โอเคไหมล่ะประมาณ ผมว่าไม่สูงหรอก
โอ้มันห่างนะพี่
ไม่สูงหรอกก็พอดีนะ
นี่เสาเสาเสาได้โน้มเลยอ่ะ มันต้องเข้าอีกอ่ะ
เออ
ได้ค่ะนะคะมีกระบูได้ให้ไหมค่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เอาดึงดึงมาเอามันได้ไหมอ่ะ
มันต้องไม่ไม่ไม่มันมันไม่สวยไง
ไม่ไม่
มันต้องประมาณ
เออ
อ่ะคุณใหม่กัน
โอ้
ทำมันเอียงได้ป่ะ
ฮะ
ทำมันเอียงออกมาข้างนอกมันจะมีดันไม่ไม่ไม่ดันเทตรงนั้นแหละ
มีต้องเติมอะไรบ้างมีเติมแค่เสาเหรอเติมเติมแค่เสา
ตรงที่นี่สอนมานั่นแหละ เอาให้มันเอียงออกมาข้างนอกถ้ามัน
แต่ว่าตรงนี้
เฮ้
ไม่ต้องเอาตรง
ไอ้เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมันนี่ไว้เพราะว่ามันมันจะสาดเข้ามา
ตรงอย่างเงี้ยให้มันเอียง
ก็ได้
เนี่ยขุดใหม่
เวลาฝนตกมันเข้าไปในห้องนอน
ขุดช่วงนี้
มันเป็นสาด
ก็ให้มันเอียงออกมาข้างนอกมันมันได้อยู่ตัด
อ๋อจะจะเล่นแบบเดียวเนาะ
ที่เปียก
มาเดี๋ยวมาก่อน
ขุดใหม่ขุดใหม่ขุดใหม่
ก็ต้องมีการซ่อมมันจะขอสังกะสี
ผม
พอลี่มามาซ่อมอยู่ช่วงรอยต่อกับพี่เพื่อนของฝนลง
นี่เนาะ
เกิดอะไรขึ้นที่บ้านพี่เฟิร์นเปรี้ยวเอ้ย
เอาออกเลยเชือกกัน เพราะเราต้องไม่ไม่ได้ใช้แล้ว
เปรี้ยวเอ้ย เปรี้ยวอย่ากวนนะลูกออกมา เปรี้ยวเดี๋ยวไว้เชือกไว้ทำที่อื่นเนาะไม่ได้ใช้เชือกใช่ไหมใช้ไอ้ตัวนั้นครับ
หลุมหลุมแรกปรากฏว่าไม่ได้นะ
ฮะลุงเล่เป็นอะไร
หลุมแรกไม่ได้ครับหลุมแรกมันห่างไปครับ
ไม่ได้เหรอ ห่างไปเหรอเออพี่ปอ
เออ พี่แมงกะพรุนฟิตครับ อยากใหม่ครับ อยากขุดใหม่นะฮะ
โอ้
อ่ะอ๋อเนี่ยได้ไหม
เอ็นไอเอาน้ำอะไร เอาน้ำอะไร
เอา
กินข้าวไหม
ร้องทำไม
แต่นี่ง่ายอันนี้ง่ายกว่าหลุมนั้น
แต่ตรงนี้แข็งเลย
ตรงนี้
นี่ขนาดไม่หยอดน้ำนะ
แล้วอีกตัวหนึ่งก็เสานี้เนาะ
นู่นเลย
อ่าที่ตัดไว้ก็ประมาณนั้น
อันนี้ใบยันเนาะ
แต่ถ้ามันสูงเกินแล้วก็ตัดอีกครั้งนึง
เอาเอาระนาบเดียวกันอ่ะอ่าระนาบเดียวกันอ่ะ
ถ้าถ้ามันสูงเกินก็ค่อยตัดออก
อันนี้เราต้องเสริมเฉย
กันสะอาดค่ะ
นี่ยัดใส่รูเลยนะ
ๆน่าจะเอาลวดมัดใช่ไหมเอาลวด
เพื่อนคุณเหนื่อยเนี่ยเดี๋ยวนี้
จะได้คลาย เออมันจะได้ไม่หลุด
อันนี้ท่อประปามันอยู่แนวไหนอ่ะ
เออ ไปขุดเจอท่อประปาเขานะ
เนี่ย คุณคุณนายท่อท่อประปานี้ต่อมาแนวนี้ไหม ต้องถาม ต้องถามใครที่ต่อ เออ ตัวตัวตัวนี้
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้แล้วเด้อ
นี่นี่ลองมันจะขุดตรงไหนตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่มันมันมันไม่มีท่อใช่ไหมถามพี่แอนตรงนี้ไม่มีใช่ไหม
ฮะ อันนี้บ่ฮู้เด้
ลองลองขุดดูแล้วเราก็อย่าขุดแรงเราค่อยๆจอบเอา
กลัวกลัวไปว่าต่อมานี่แล้วมานี่ไง
โบ๊ะมาให้
เวลาเราขุดแล้วเจอ
อ่ะ ก็เลยต้องถามพี่
งานเข้าเลยนะ
เออ
ค่อยๆขุดสิ
ไม่นี่เราไม่รู้เด้อ
เจอแป๊บ
ค่อยๆขุดนะ
เออต้องค่อยๆ
ค่อยขุดเอาเราเราอย่าไปใส่
ค่อยๆค่อยๆแซะลงไปดู
ครับครับ
อืม
ขอสายเคเบิลสักสองสามอันเลย
โอ้นู่น
เคเบิล
นู่นนู่นนู่น
ตรงตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้
นี่นี่แหละเห็นท่อไงก็เลยต้องถามว่ามันต่อมานี่หรือเปล่าพี่
อืม อันนี้มันเป็นเป็นของ
อันเดิมอันเก่าเลย
เก่าไอ้ไอ้ที่มาจากหมู่บ้าน
เออ เออแต่ว่าเราไม่ได้ใช้
หินอ่อนนะนี่ตรงนี้
เออ
ไม่ได้ใช้นาน
มากินข้าวบ้านปะซอแล้วกับเมื่อ
แต่ว่ามันมันเคาะกับน้ำรั่วเลยนะ
โอ้ย
ถ้าโดนก็รั่วเลยล่ะต้องต้องค่อยค่อยได้ก็ไปดู
ตอนนี้ก็ขุดอยู่นะทุกท่าน ขุดหลุมนะฮะ ขุดหลุมเพื่อจะอ่ายกเสาขึ้นนะฮะ
ยกเสาเอก
ครับผม นี่ต้อง
น่ารักใจดีกันทุกคนเลยนะคะ
เอ่อทำบุญไหมต้องต้อง
คิดว่า
ทำพิธี
เลี้ยงข้าวนะคะเดี๋ยวเลี้ยงข้าวผม
น่าจะได้ทำนะ
พอแล้วเนาะ
จะไปช่วยงาน
น่าจะได้นะ
ข้าวร้าน
น่าจะได้แล้ว
โอเคฮะพอ
มันแข็ง
ลงหลุมลงหลุม
เพราะว่าน้องแทมก็เลี้ยงน้ำไปนะ
เดี๋ยวค่อยถ้ามันสูงถ้านี้มันสูงเกินแล้วค่อยตัด
เปิดเพลงมาครับมหรสพครับเอาเอาสาวลุงๆครับ
เอาเสาลงหลุม เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงมันสูงนะครับ
อ่าอาเปรี้ยวก็มาให้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่ะเหรออย่าเพิ่งเหรอ
กำลังใจด้วยนะคะเปรี้ยวโอ้ยอาเปรี้ยว
อย่าเพิ่ง
ผมผมอย่างเดียวเลยนะ
ไม่แค่นี้พอก่อนแต่พูดถึงว่าเอาเสานั่นไงเวลาเราดึงเชือกค่อย
อ่าๆๆขอเดี๋ยวค่อยชมพร้อมกันเหรอ
ถ้ามันสูงเกินได้ไงค่อย ใช่ค่อยว่าอีกทีนึง
เอาไว้ก่อนก็ได้พี่เดี๋ยว
ตรงนี้บ่ มันเสาตรงไหน ตรงนี้บ่
เอามาดู
นั่นแหละ
ขยับขยับออกไปโน่นหน่อยหนึงขยับขยับ
อืมอืม
เนี่ยคือคิดว่ามันจะมาช่วงนี้หรือเปล่า
เราเราก็ขยับ
ตรงนี้
ตรงนี้
นั่นแหละ
นะถ้าผิดพลาดโทษนายนะ
ลองค่อยๆค่อยๆแคะดิ
ถ้าผิดพลาดก็
แหม
ค่อยๆดิ
อ่ะ
เห็นมันก็ต้องเห็นอยู่แล้วล่ะ
อ่า
ค่อยๆเอา เหมือนขุดจิ้งหรีดอ่ะเหมือนขุดไอเนี้ย
อืม
เราจะเห็นตัวมันเราก็เบาๆก่อน
อ่า
เออรู้สึกเป็นซีเมนต์ล้วนๆเลย
โอ้หินนะนี่ หินล้วนๆเลยครับตรงเนี้ย
เออ
อันนี้นั่งไม่ค่อยสะดวกนะเข่ายังไม่ค่อยได้ เวลานั่งก็นั่งห่างค่ะ
เออ ผมก็เป็นนะ ผมผมเพิ่งเป็นมาสามวันละ
เหรออันนี้
เวลานั่งนั่งลงแล้วลุกมันไม่มีแรงลุกมันเจ็บตรงนี้
หน้าขายของสวยงามความฝันอะไรก็ได้
เหรอ ของของผมมัน
เออ
ได้ค่ะเผื่อเผื่อมีโอกาสก็เดี๋ยวตั้ง
หัวเข่าหลุดไงมันไปออกกำลังกาย
เหรอ
ขายของหน้าบ้าน
มันยังไม่เข้าที่ตอนนี้
อ่า โอ้เฝ้าเลยเหรอไอตัวนั้นน่ะ
นั่นสิเมื่อกี้ก็อยู่ตรงนู้น
โอ้โห
กุ้งนาง
มันก็มาทางนี้
เอาลองทำท่าเลยไปหาตีนมันสักหน่อยดิ
ของ
โอ้ยเดี๋ยวจะกัดเอา
อ่า
ทำไว้อย่างนี้ค่ะขอบคุณพี่กุ้งนางขอบคุณเอ่อ
อ๋ อ สงสัยมาให้กำลังใจพี่แมงกะพรุนเต็ม
พี่แมงกะพรุน
โอ้โหดูนะฮะ
ที่เลย
นะคะพี่โส
FC ถึงขั้นหมาให้กำลัง
ดูนะ
พี่
ใจเลยนะฮะ
นะคะพี่แดงนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
คุณอุมาวันนะสวัสดีครับคุณมารีนะ
ผมว่าไม่น่าน่าจะไป
เดี๋ยวให้
ก็ค่อยๆไป
คุณ
ให้ให้
ก่อนแล้วว่า
แสงสุนีนะขอบคุณทุกท่านนะ
พี่ๆเขาทำก่อนนะคะเดี๋ยวก็ให้พี่เขาไปสั่งข้าวสโตนะคะ
ก็ นี่นะครับ พอดีพี่แอนก็ให้มาช่วยด้วยนะ
อืม พอดีเห็นทำ
ไม่น่าไม่น่าจะใช่
อืม
บ้านตูมตามก็เลย อุ้ย เออเอ๊ะ
เกิดไอเดีย
คือไอเดีย
เกิดไอเดียเออ
เกิดไอเดียขึ้นมาทันทีเอ๊ะ
เราเรามียูทูบเบอร์ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
บ้านเราน่าจะได้อย่างนี้บ้างนะอะไรประมาณนี้
เออ
เออแจ๋ว
เดี๋ยว
แต่ละคนเก่งไม่เหมือนกัน
นั่นแหละ
อืม
นี่สถาปนิก
แล้วแมงกะบี้ก็ขอบคุณแมงกะบี้เด้อนะคะ
อืม
ที่ให้ไม้ไผ่
อ่า นี่ก็นะครับ
ค่ะ
นะ
มีพี่แมงกะพรุนก็เก่งขุดนะครับขุดเก่ง
เก่งขุด เก่งคิด
สถาปนิกเรานะฮะ
คิดบ้างถูกบ้างแล้วล่ะ
พอพอดีพี่หนูนาก็ยังไม่ได้ซื้อของเนาะไม่งั้นก็คงได้ทำให้ ใช่แล้ววันหลังก็ได้วันต่อไป
ก็ขุดกันนะขุด
ไปซื้อวันนี้ก็ได้ครับ
ก็ได้เออ ฮะไปซื้อวัน
ไปซื้อวันนี้ก็ได้
ซื้อวันนี้ก็ได้เหรอ
ใช่
อะไรบ้างของ
ด้วยช่วยกันนะ
ชาวบ้านมาให้กำลังใจครับ อันนี้เรามาให้กำลังใจ ใช่
ดีนะเนี่ยอืม
เที่ยวมาให้กำลังใจเที่ยวมาให้กำลังใจ
ดีตรงนี้
สักหน่อยนะพี่ระวังท่อนะ
ไม่น่าไม่น่าจะ
เอา
ไม่น่ามีเนาะ
ใช่แล้ว
แค่ข้าวเหนียวไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มา
ไม่น่าจะมีแล้วเพราะว่า
นี่มันพ่อมันไปอย่างนี้ถึงตรงนี้แล้วมันอย่างนี้ไง
เดี๋ยว FC ทุกคนกระโดดไปช่องน้องเฟิร์นนะคะเดี๋ยวหนูขึ้นแอปขึ้นไลน์ใหม่เนาะ
เขาเขาทำมาเพื่องานนี้
อ๋อ
เออ
เพียงสวัสดีนะคะ
จริงๆ
อ่า
แม่พอ
พ่อจริงๆมันอย่างนั้นแหละมัน
เดี๋ยว
อ่า
อืมเนาะ
ขึ้นใหม่นะคะ
ไปอย่างนี้แล้วมันเลี้ยว
มันต้องมันต้องตรงไปอีกอะ
เดี๋ยวขึ้นไลน์ใหม่ด้วยใจเย็นเด้อนะคะกระโดดไปช่องน้องเฟิร์น
ปั๊บเลย
อืม
ก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าผมเสกกระถาให้มันเลี้ยวเมื่อกี้นี่
จ้าจ้า เดี๋ยวมาใหม่นะคะ
แสดงว่ามันอยู่แนวข้างหลังเลย
อืม
นี่มันว่าแบบนี้
อืม
หรือจะโค้งไปโน่นก็ไม่รู้
ใกล้เคียงเลยแหละมันออกมานอกนี่แหละ
เออ
อาจจะเป็นเหมือนที่ผมว่า
ปกติเขาก็ฝังเขาก็ต้องอยู่ในแนวแนวเสาไฟเนาะ
แนวแนวนี่แหละ อืม
เพราะว่าหลังเสาไฟมันเป็นที่ของคน
พอแล้วนี่ ให้เอาเหลาเอาเอาเสามาลง
อ่านี่ครับอ่ะด้านในนะ
เสาลงหลุม
เสาลงหลุม
เอาลงแล้วตรงนี้
ได้หนึ่งเสาได้หนึ่งหลุมแล้วนะ
ตัวนี้พูดถึงว่ามันสูงยังไงก็เราค่อยตัดตรงนั้นออกโหจะกินถึงไม้เลยเหรอ
เอาสุดไม้เลยไม่ต้องไม่ต้องตัดละ
ดูก่อนดูก่อนมันยังไง
อ่ะ เอาขึ้นเลย
เลือดมาดู
อ่ะ
แล้วก็มัดเลย
พี่แอนมาดูชอบแบบไหน
เดี๋ยวบ้านก็มีงานนะครับ
ชอบเอียงๆหรือให้ตั้งๆ
เอาเอียงนี่แหละถ้าเราเราจะเอาเอียง
อ๋อเอาดีกว่าลงมันจะได้นี้เนาะ
มันมันจะได้ไม่คือ
ออกนอกเนาะเอาเหล็กออกนอกแอดไหน
ฮะ
เอาเหล็กออกนอกมันจะได้ดัน เออ
เอา
ตอนนี้เนาะ
เอาจะมาถ่าย
อ่า
แล้วเอาสูงแค่ไหนเอาแบบนี้หรือว่า
มา มัดเลย
อ่าอ่าเอาสูงก็ได้เพราะเดี๋ยวว่าจะขายของนั้น
อ๋อ
ถ้าสูงก็ต้องสูงก็ไปอีกนี่ป่านี่อ่า
ถ้า ถ้าสูงก็ประมาณนี้เนาะ
เออเพราะว่าเวลาเขาก็เดินมาซื้อของมันจะได้ไม่ชนไง
ประมาณนี้
อ๋อ
เอา cable tie มา
เนาะเผื่อเผื่อได้ตั้งขายอะไรเงี้ย
อ่ะข้างล่างก็ถม
เดี๋ยวเท่ากันหรือเปล่า
ถมเลยไหม
สูงสูงเท่ากันหรือเปล่า
เอาเอาเอียงข้างลงสิจะได้เวลาฝนตกจะได้น้ำไหลไหลไหลลงข้างลง
ถมถมเลยนะ อ่ะพี่พี่แดงถมไปหน่อยพี่อ่ะถมเลยเด้อถมแบบเอียงๆนี่แหละนี่ครับเสียมดู
คือเราต้องการให้มันเอียง
เออนี่มือ
เฮ้ยระวัง
เออ อืม
เฮ้ยแมงกะพรุนจับมือกับนายโ
โอ้ยสวีทครับ
เราจับมือกันแล้วเนาะไม่พายมันหน่อย
เอาเอาจับมือกันด้วย
ก็ได้นะเจ้านี่
นี่นี่นี่ยัดใส่รูนี่
เอายัดใส่รูแกนั่นไง
โอ้
มันมีรูอยู่
นั่นไง
ยรู้เหมือนถ้าตรงที่สอน
ทำไมต้องยัดใส่รูกันด้วย
มันมันจะได้ไม่ไม่ถลายลงไง
อุ้ยจับมือกันอีกแกว่าดูสิ FC
อ่าอ่า
เออ
หวานจังเลยคู่เนี้ยอืม
เมื่อคืนผมเห็นอยู่
ฮะ
เห็นใครครับ
เห็นใครครับ
เห็นใคร
เห็นอ่าพี่แมงกะพรุน
แอดไนเห็นใคร
เอาไม่พูดเหรอ
มันแน่น
โอเคโอเค
มา
ฮะ
ถามแต่เช้าเลยว่ะ
หึ
เมื่อคืนนี้พี่แมงกะพรุนมาทำบ้าน
ขอด้วยขอด้วยเคเบิลไทย
ครับผม
สวยแล้วเนาะ
อ่าอ่า
เอา
อืม
อ่ะถมถม
นะครับวันนี้ก็แอนก็ทำข้างหน้า
เดี๋ยวไปเอาสายเคเบิลกันไม่พอเอาเหรอ
แล้วแล้ว
แล้วตุ้มตามทำอะไรที่บ้านทำอะไร
อ่าใส่ตะแกรงเหล็กครับ
ตะแกรงเหล็กอีกเหรอ
ได้
เอาไว้ขังตุ้มตาม
ในก็กบดินนะครับ เออเออเออตีนตีน
แอดไนใจเย็นครับ
ไหนกระซวกฮะไหนกระซวกฮะโอ้
นี่
โอ้
นี่
เป็นยังไง
กล้าไหมนะครับกล้าเหือกับแอดไนไหมนะครับ
ไหน
แอดไนจัดให้ครับนี่ครับ
โอ้ยในใน โอ้
กินอะไรมาเนี่ยฮะ
นี่
อย่าชน
คุณคุณเคยเห็นแอดไนทำแบบนี้ไหมครับ
เฮ้ยอย่าเฮ้ย
คุณเคยเห็นไหม
อย่าชมอย่าชมชมไม่ได้
นี่
ผมไม่ได้
เยอะ
ผมไม่ได้อะ
เออ
แอดไน
อ่า
นะ
เอา
แอดแอน
ได้ชมไม่ได้เลยอ่ะ
ถ้ามีเชือกนะพี่
ทำไมทนไม่ได้เลยอะ
ฮะ
เอามาใส่นี่
อันนี้ไงนี่ไงอันที่สอน
อ่ะ มันจะได้ดึงล้างมานี่
เออ
อ่า
อันที่สอน
แมงกะพรุนก็มัดนะครับแผนก
เอาเลยเอาเลย
รัดตอกใช่ไหม
เสาด้านล่างหรือจะเสาด้านบน
โอ้ เฮ้ย ไม่ขยับเลยว่ะ
ขุดจะขุดแล้วเอา
ขุดแล้ว
อ่า
อ่าขุดแล้ว
สองหลุมแล้ว
เดี๋ยวให้แอดไนโกดนะครับ
โอเค
แอดไนจัดเต็มนะฮะ
สถาปนิกนะครับสถาปนิก
นะสถาปนิกนะครับ
สถาปนิกนะฮะสถาปนิก
ปนิกแล้วก็ทำเลย
อืม
นี่นะครับ
ผิดถูกไปนี่
สวยกันน่ารักมากเลยค่ะ
ฮะ
FC ทุกคนนะคะ
สถาปนิกผิดไปหนึ่งหลุมแล้วครับ
โอ้
โอเค โอเค
โอ้โหแอดไน
ดูดีดูดี
นะครับพี่แดงตัวค้ำนะฮะ
นะโอ้โหโอ้โห
เออทำด้วยเหรอใช่ใช่ตรงนั้น
นี่ทำเต็นท์ด้านหน้าค่ะทุกคนนะคะไม่ต้องรอเอ่อรถเต็นท์มาแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้
อืมอืม
ยูทูบเบอร์ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะน่ารักมากขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
นะเอาไว้ตรงนี้คือมันจะไม่แวะมาใช่ป่ะล่ะมันต้องตัดตัดใหม่ๆก่อนตัดมาตรงๆเลยจะได้เกิดเข้ารูอืมอืม
พี่แดงบอกว่าตัดนะ
อ่ะเดี๋ยวเรา
ใช่ไหม
ตรงนี้
ใน
มามัด
ใครอยู่ได้
ภาษากระทุงนะฮะ
เสาตรงนี้นะครับ
จะสอนข้าวกะเพราเนาะ
อ่าได้ครับได้ครับ
ไข่ดาวเนาะ มาต่อ
เอาใส่นี่ไปเพื่อนนกเอาอะไรมาเชือก
ต่อไปไหน
อะครับอาดิสอนคล้องรูไปแล้วนะครับ
ข้าวกะเพราสี่
คล้องรูแล้วคล้องรูแล้วไงต่อ
ไข่ดาว มาต่อ
จับเสาไว้นะครับจับเสาไว้
เรือ
ผมผมจับเสาไว้เหรอฮะ
เออ
เดี๋ยวฮะ
เดี๋ยวยังให้เสาหักนะครับ
อย่าให้เสาหักเหรอครับโอเคฮะ
เรือจะงาน
เฮ้ยผมว่าข้างบนดีกว่า
ฮะเอาสูงเหรอ
ฮะ
ข้างบนดีกว่า
กำลังทำ
เนี่ยมัดตรงนี้เลย
ใส่รูนี่เหรอ
นี่รูข้างบนเห็นไหมเดี๋ยวผมแย่รูให้เดี๋ยวแย่รูให้บอกให้
ของสายไฟเลย
ได้ได้ได้
บอกให้บอก
เวลาไฟไหล
สรุป
ไม่บอก
มาก็จะได้
สรุปให้
เรียน
แอดไนชอบแย่ลูก
เต็นท์นะคะ
อ่า
อ่า
เต็นท์
ได้ได้ครับ
พี่ต่อยังไงครับพี่ต่อเขาบอกรูบนอะ
อ่ะแน่น
ช่วยนะคะ น้องๆนะคะ
ทำไมเหรอ
รูบนใช่ไหม
เขาจะเอารูบนกัน รูล่างเขาจะไม่เอา
ต้องตัดบนได้
เดี๋ยวดูนะครับ แอดไนจะแย่รูให้ดูนะ
คือรูเสาไฟ
เดี๋ยวนะครับ
รูปได้คำได้นะ
นี่ โอ้ตัวผมกับเขาเนี่ยฮะโอ้โหพอๆกันนะฮะ
ไปใช้งานเลยไปใช้
นี
มาครับอ่า
งานเล่ย
นะครับอ่า
เราฝั่งนู้นเราจะยึดใส่กับเสาไฟนะครับ
สุดยอดนะครับ
ให้มันแน่นนะครับ
ใช่ก็แล้วที่ถึงบอกแล้วต้องยึดเสาไฟเสา
เอ่อ
อ่า
ไฟมันจะได้ไง
ใช่ใช่นะฮะ
เดี๋ยวนะผมผมเช็คก่อนนะฮะ
บ้านแอนชแนลก็ทำแบบตุ้มตามเส้นหนึ่งพี่
ก็ตามแล้วนะครับ
โอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
ใช่ได้ไหม
เพราะว่าเห็นแล้วดูแล้ว
ใช้ได้ครับ
มามาครับ
โอ้โห
ดูดีมากเลย
นี่นะครับพี่แอนก็จะเปิด
แอนแฟมิลี่ไม่ได้ฉันเนี่ย
จำหน่ายนะครับอ่าอาหารมังสวิรัติ
พี่ต่อ พี่ต่อ
อ่าฮะ
โอเคครับ
แล้วเปลี่ยนแล้วเหรอเปลี่ยนเป็น family แล้วเหรอโอ้ครับ
แอนแอนแฟมิลี่
อะอะไรนะอดิศรเมื่อกี้
ครับครับแอน family นะครับเนาะ
นะ
แอนเขาจะทำอะไรนะ
อ่าพี่แอนมีแผนว่าจะขายอาหารใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่าเกี่ยวกับอาหารอ่ามังสวิรัติแล้วก็ขายของ
ขายขายของ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ขายอาหาร
ใช่ไหม
อาหารเจใช่ไหม
อาหารเจใช่ไหม
ไม่ไม่เผื่อขายพวกแบบว่าของอย่างอื่น
อ๋อ
ส้มตำ
ไม่ใช่อาหารเจ
ระวังรถระวังรถ
เออเหรอ
ที่หมู่บ้านเราคือเรา
กระโดดกันหมดนี่แหละ
ยึดตรงนี้ไงไม่ให้มัน
อ่ะอ่ะเดี๋ยวไปรอดูพี่แอน
เอา
แต่ว่าเผื่อมีทุเรียนทอดอะไรอย่างเงี้ย
อีกทีว่าจะขายอะไร
โอ้แอน
แต่ก่อนหน้านั้นพี่แอนว่าจะขายอ่าอะไรเจเจ
ยังพอหาได้
อะไรนะ
หลาย ๆอย่างนะ
ไอ้หนุ่มยังพอ
ชาวจริงครับโอ้โห
อ๋อทุเรียนเขาสั่งมาไง
โอ้ดูท่าใน
เออ ไม่
เขาสั่งมาขายไง
ดึง เอาเอาดึงดึงดึง
ใช่ทุเรียนอะไรเงี้ย
เอาละ
อะไรของในเนี่ย
ตึงแล้วตึงแล้วพอแล้ว
ไม่ใช่ทุเรียนเป็นลูกเด้
แอดใน
เนี่ยมามัดตรงนี้เลยไง
แอดในดึงกลับ
มัด
เอาแล้วจะไงเราจะมากันยังไงแล้วเอ่อแอนทำอะไรเนี่ย
มัดตรงนี้เลย
อ๋อพอดีมันจะได้ไม่โดนนี่ไง
ระวังนะระวังนะคัดเอานะคัดเอาไฟนะ
อ๋อโอเคให้มันแตกใหม่นะฮะ
ไม่ให้มันแตก
อะไรครับคนครับอะไรครับ
นี่นะครับ อันตรายนะไฟนะ
เออ
ช่วยกันนะช่วยกันคนละไม้ละมือนะ
อ่า ตอนนี้มันเวลาลมพัดมันจะไม่ขยับเข้ามาไง
เออ
มันจะไม่ตีกลับเนาะ
แน่นอนจริงๆอ่ะ
ตรงนี้ต้องมีตัวค้ำนะพี่อันหนึ่ง
ใช่
นะครับโอ้โห
ต้องใช้ตัวนี้ตรึงไว้เนาะ
ครับ ถ้าถ้าตึงอย่างนั้นก็ดี
เอา
หรือหรือไม่งั้นก็
การลมพัดตีเนาะ
ต้องใช้ไม้อันหนึ่งที่
เนี่ย
ไม่งั้นเวลาลมพัดมามันจะตีให้หลังคาขาดได้นะครับ
ไม่ไม่เอาแบบนี้เลย อะไรครับ
หรือหรือแบบนี้ก็ได้
อะไรอะไร
อ่า
ยัดใส่
อะไรครับ
เรียกอะไรนะ
อะไรครับอะไรครับคนครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้เขาทำ
ให้ เกิดอะไรขึ้น แอนไปมาอีกลำนึง
ฮะ
มาอีกลำนึงอะไรอะไรนะอะไร
อ๋อไม้อีกลำหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้
โอเค เดี๋ยวไปแบกไม้
เอานะ
อธิบายมาหน่อย
อีกลำหนึ่ง
ไม่ได้
โอ้ยนะเขาเอ็นอยู่นะเห็นว่า
เกิดอะไรขึ้นอธิบาย ฮะได้ได้
ดูเอา
เออ
ไม่ต้องเป็นไร
อธิบายมาให้เข้าใจหน่อยเกิดอะไรขึ้น
อยู่อยู่อยู่นี่ไงตั้งขอให้พี่ไหม
ป่านกบอก
เขาเออเขาเอ็นนะ ฮะ
เดี๋ยวนกก็บอกว่าดูดูเอาด้วยตา
เอา คล้องใส่
โอ้ยนี่ลมพัดเย็นๆเนาะเขาทำอะไรอยู่ตอนนี้
ไหม เนาะ
ดูเอาด้วยตาเดี๋ยวนี้
โอ้
อืมเห็นว่านะ
โหแข็งแรงมาตรฐานเลย โอ้โห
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 ผมเชื่อ
โอ้โหเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
ฮะ โอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยี่ยม
เดี๋ยวใหม่ใหม่
เลย
เออ
ตาปีนได้เลย
ปีนได้ อ่า
นี่
วันดีคืนดีแอด
ทุกคนครับ
แข็งแรงแข็งแรง
กำลังเอ็น
วันดีเอ่อ
มาตรฐานเอาเอายังเอาเอา
อยู่ที่หน้าบ้าน
แอนวันดีแอนก็จะมารูดเสาให้ดูนะครับ วันดีคืนดี
แอนเหรอ
เออใช่ครับ
นะครับ
จะดีเหรอครับ
ครับ
ในจะ
ไม่ใช่ครับโอเคนะครับ
โชว์ความแข็งแรงให้ดูนะฮะ
วันดีคืนดีเจ้าของบ้านก็จะรูดเสาให้ดูนะครับ
นะคะ โอ้ยใจค่ะ
แข็งแรงมากเลย
เลยต้องอาศัยผู้ชายมาช่วย
ใครใครตัวใหญ่กับผมลองดูนะ
อาศัยแรงผู้ชายผู้ชายมาช่วยค่ะ
อ๋อมันมีห่วงจับอยู่
โอ้โห
แต่ว่าพี่ๆยูทูบเบอร์พี่เขาน่ารัก
ได้แมงกะบี้อะตัวใหญ่
เราส่งแมงกะบี้ไปเลย
แมงมี่ลองลองไปโหนดูดิ
แมงกะบี้ไปโหนดิ
โหนเสาดูก่อน
โหนเสาดิรูดเสาที่
เสาจะละ
ไม่ไม่
รูดเสารูดเสาเสาดิรูดเสาหน่อย
ฮะ อ่ะเดี๋ยวเราโหนอีกทีหนึง
ลูกสาวลูกสาวลูกสาว
ดูนะ
ทดสอบความแข็งแรงนะทดสอบความแข็งแรงของเสา
แข็งแรงแข็งแรงมากเลย FC ดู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 
อย่าเลยเครียดเครียดจะตามมือผม
โอ้
นี่
ดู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 
ผมทำอย่างเขาไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้นะแต่เราดู
โอ้
จับได้อยู่คนเดียวละ
โหสุดยอดสุด
เออ
แสดงว่าแข็งแรงจริงๆ
ยอดสุดยอด แข็งแรงจริง
ผ่านมาตรฐานแล้ว
มาตรฐานมาตรฐาน คือไม่มีล้ม ชัวร์
อันนี้อันนี้เราไม่ใช้ใช่ไหม
ฮะ ไม่ใช่
โอเคจะได้เก็บ
เก็บไว้ตีงู
แน่นแล้วครับ
อ่า
คือตอนนี้ลมพัดมาตรงนี้น่าจะลอย
ฮะ อันนี้ก็
เสร็จไปแล้ว
เรียบร้อย
หนึ่งงาน
ครับผม มีอีกเหรอ ต่อไปก็ไม่ต้องกลัว ลมฝน
ใช่ลมก็คือตัวนี้มันก็ยุบหมดแล้ว
เจ็บไหม
อ่า
โอ้โหได้เสร็จ
เจ็บไหม อะยืนยืนพี่ข้าวเหนียว
อ่ามียืน
ถ่ายรูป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 
ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
อ่า
เอาเอาเอา
เจ็บแน่นะเนอะ
เอาเสร็จงานถ่ายรูปฮะ เก็บผลงานหน่อยนะฮะ
เออ
อะถ่ายนี่ถ่ายนี่
นะครับผมเดี๋ยวส่ง
เหมือน
ถ่ายนี่แมงกะบี้มาถ่ายนี่
อะแม่กระบี้ถ่ายให้หน่อยเหมือนเดิมนะ อะเดี๋ยวแม่กระบี้ก็เข้าฉากนะ
อันนี้นี่ระบบเดียวกันกับข้าราชการเลยใช่ไหม
แมงกะบี้ถ่ายด้วยแมงกะบี้ถ่ายด้วยอะมาทุกคน
ใช่ครับ ได้ครับ อ่าโอเคโอเค
ต้องเอาหน้า
เอาเสร็จงาน
นะครับอ่ะถ่ายเอาแน่
เอาเสร็จงานเอาพี่แดงมา
โถ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนะครับปั๊บเอาละครับ
ด้วยแม่กระบี้
เอาหนึ่งสองสามอ่าเดี๋ยวมุมใกล้นิดนึงนะครับ
แดงยกมืออย่างเงี้ย
ปึ๊บอ่ะมองกล้อง
โอ้มันบังหรือเปล่าแมงบี้
ไม่เอาแบบนี้นะ
หนึ่งสองสามเดี๋ยวผมเอาทีละกล้องไง ผมเอาทีละกล้อง
เอ้ยอันนี้บังอันนี้บังเออ
อ่าทีละกล้องใช่ไหม
อ่าเอาทีละกล้องใจเย็นใจเย็น
แหมกลัวกลัว
อ่าทีละกล้องทีละกล้อง
อ่ะ
กลัวกลัวไม่ได้
เอาละครับ มองนะครับหนึ่งสองสามอ่ะภาพมุมใกล้นิดนึงนะครับอ่ะหนึ่งสองสามนะครับปั๊บเอา
อ่ากล้องผม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โหผมกว่าจะถึงหมดนะฮะอ่ะสักครู่หนึ่งนะครับหนึ่งอ่าสองสามอ่าสักครู่นึงนะครับ อีกรูปหนึ่งนะครับ
ก็คุยบอกว่าเรียนจบปริญญาตรี
โถผมก็เป็นตากล้องเลยแหละครับดีๆนี่แหละครับ
ได้แค่หนึ่งสองสามแค่นั้นนะ เลขนับเลขอ่ะ
โอ้
น้ำน้ำหนึ่งไม่ถึงสิบ
ใช่
หนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะ
คุยบอกว่าจบปริญญาตรี
อ่ะเดี๋ยวเขาถ่ายเขาถ่าย
โอ้โห กว่าจะครบนะฮะ
อ่ะอ่ะเรียบร้อยนะคะเสร็จงานนะคะสำเร็จนะคะ
เรียบร้อย จบภารกิจนะฮะ
เออ
แบบแบบระบบเดียวกับข้าราชการเลยส่วนใหญ่ถ้าเขาทำงานเสร็จเขาจะต้องแบบนี้
ถูก
เออ ระบบเดียวกันเลย
เออระบบเดียวกันนะทำงานส่งงานพูดง่ายๆ
เออ โอเค
ทำงานเสร็จแล้วก็
นะสำหรับคลิปนี้ก็พี่น้อง YouTube ของเราน่ารักมากเลยนะพี่น้องนะครับ ช่วยกันนะครับ.